หนึ่งอ้าวไปไปอปสุดยอดไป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 าปไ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 ชไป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 กปไอย่าปไยไปไปเปไปยปไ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 ีไเไปไปนะไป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 ไรไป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 ไสไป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 บปไีไปปไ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 ไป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 ไไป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 ไแไปไปไป สุดเดียวสุดเดียวยังไม่ยังนี่ไเ้ื่องวิชาการในคู่นี้ไม่ทันในเตาอือใมก็ไม่ทันมันกคช้านรู้หมดเลยช้ารู้แล้วไม่พูดดิเืมพี่ชอบไข่อ่ะพี่ไข่อะไร ป้านร่างสันมาดีเนาะพี่ไ <när> ม่ตลกฮะพี่ครับปิดปิดไปเลยพี่ใข่อะไรนนอนไไข่อะรป้านนกกระจอกไข่อะไรฮะป้านอันนี้แสบปักป้านเอาเป็นแบบชาแล้วแบบทุกเจ็บแล้วแล้วปวดออกดานยิงไงเรื่องนี่ ค้ำนี่เป็นไงอเหรอเฟมพี่ชัวรความจริงผมไม่ใช่คนอย่างนี้พี่พอาะเสียเฟมสอนผมเอ้าเอาได้มาจากเฟมเหรอเซ็นเสียมผมมาบอกว่าให้ไปทายเข้ามาให้ให้แก้ให้ทายให้บอกเลยไม่ทายหมดเลยไม่เรียกทายเหรอนอนเถอะจริงจริงทำไมยังไม่สวดมนต์เลยไม่มีนาฬิกา จนตอนจนทำใครสูตรอ่ะคือแล้วทำใครสูตรทางการประสาทเลยเวลาพี่คิดเลขฮะพี่เอาพี่เอาสูตรอะไรสูตรอะไรยี่สิบหกแปดแปดชอบใช้สูตรอะไรมันสูตรปุ้ยแน่ๆไม่เวลาพี่ใช้สูตรทั่วไปแบบเวลาสอบอะไรเงี้ยพี่ใช้สูตรในประจำไหอสูตรอะไรวะมันก็ต้องแล้วแต่เรื่องดีวว่าจะใช้เอาเวลาแบบสูตรที่พี่ใช้บ่อยที่สุดอ่ะ เพลเพลไม่สวยเลยดิคอมพิวเตอร์น่าจะใช้สุดเดียวแรงเล้ยไม่ยุดมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกนะไปนะครับไปแล้วไปนอนแขวัยขึ้นมาลงไมเก็บไปด้วยสาวไฟเลียดขึ้นมามีแต่แนวเดียวไมเอามีแต่เรื่องเดียวเลยเนี่ยนั่งมาแล้วไม่มีเรื่องคุย พี่ละ่ะตัวพ่อป้าเสียวือวันนี้เงไย่ได้ไรหาเลยหือพูดไหมมาเัามาตนาไปแล้วเอ้เเดี๋ยว